คุณหมอคะ
มีอะไรครับคุณครู
คือช่วงนี้ฝนตกมากเลยค่ะคุณหมอ เลยทำให้ยุงลายเยอะมากเลยอยากจะให้คุณหมอมาฉีดพ่นยาป้องกันยุงลายค่ะ เพราะว่ากลัวเด็กๆจะเป็นไข้เลือดออกกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณครูการพ่นสารเคมีกำจัดยุงลายเนี่ยเป็นการควบคุมโรคนะครับซึ่งเราจะพ่นในกรณีที่พบผู้ป่วยแล้วเท่านั้นนะครับเราใช้มาตรการหนึ่งสามเจ็ดนะครับก็คือการพ่นสารเคมีสามครั้งในเวลาเจ็ดวันเราจะทำการพ่นเฉพาะกรณีมีผู้ป่วยเท่านั้นนะครับทีนี้ถ้ากรณีที่เราพบว่ายุงในโรงเรียนเราค่อนข้างเยอะครับเราจะมีวิธีป้องกันได้ครับครูเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
แล้ววิธีที่หมอว่ามันมีวิธีป้องกันยังไงบ้างคะ
ครับก็ในส่วนของโรงโรงเรียนนะครับเราก็ดูแลในส่วนของสิ่งแวดล้อมรอบข้างครับปรับปรุงสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ให้มีภาชนะขังน้ำหรือภาชนะที่ขังน้ำนะครับจะต้องหาฝาหาภาชนะมาปิดให้เรียบร้อยครับผมตัวอย่างเช่นอ่างบัวด้านนั้นนะครับถ้ามีขังน้ำเนี่ยให้เราเททิ้งคว่ำทิ้งได้เลยครับผมนี่ครับครูเอ๋อย่างฝักบัวเนี่ยครับจะเห็นว่าเรามีขังน้ำอยู่ซึ่งตรงนี้สามารถเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายได้ให้เราคว่ำนะครับ หากไม่ใช้เก็บไว้ในภายในอาคารไม่เพราะเวลาฝนตกอ่ะมันจะเป็นอ่ามันจะขังน้ำได้นะครับ
ตรงนี้เราเทแล้วก็ได้เลยอ๋อ
หรือถ้าเราจำเป็นต้องวางไว้ตรงนี้เราก็คว่ำได้ครับ อ่าตรงนี้
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายได้ครับ ครับในส่วนของอ่างบัวนะครับที่ที่เราไว้อยู่ข้างหน้าศูนย์นะครับแน่นอนว่าน้ำเราไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายได้เราก็อาศัยทางชีวภาพนะครับโดยการปล่อยปลาหางนกยูงหรือปลากินลูกน้ำก็จะช่วยให้ลดปริมาณลูกน้ำยุงลายลงได้ครับผม
หมอคะครูเอ๋ได้ยินเรื่องการหยอดทรายค่ะในโรงเรียนอนุบาลของเราหยอดทรายได้ไหมคะ
ดีเลยครับครูการหยอดทรายอะเบตก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทรายอะเบตนะครับเป็นเครื่องมือทางเคมีนะครับผมจะใช้ในกรณีที่เป็นภาชนะที่มีน้ำขังเราจำเป็นต้องใช้นะครับเช่นโอ่งน้ำสามารถใช้ในอัตราหนึ่งกรัมต่อน้ำสิบลิตรนะครับถ้าเป็นโอ่งมังกรเนี่ยเราใส่ไปเลยประมาณครึ่งซองนะครับผมโดยก่อนที่เราจะหยอดใส่นั้นนะครับให้เราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำขัดโอ่งน้ำให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นใส่ทรายแล้วก็เติมน้ำเข้าไปทรายนะครับสามารถหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงสามเดือนเลยทีเดียว ก็จะป้องกันนะครับไม่ให้ยุงมาวางไข่ แล้วก็ฆ่าลูกน้ำยุงลายครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอได้ความรู้มากๆเลยนะคะ แถมยังได้ไอเดียในการสอนเด็กเกี่ยวกับลูกน้ำยุงลายด้วยค่ะ
ครับยินดีครับผมครับเราพบกันใหม่ใน อี พี สอง เรื่องโรคไข้เลือดออกกันนะครับ